นะคะ ในลักษณะของคำถามประเภทถัดไปนะคะ ในลักษณะที่เป็นการคำถามที่เป็น true false นะคะ true false ก็คือถูกผิดนะคะ อาจารย์ในลักษณะของการใส่ข้อคำถามนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะเป็นช้อยมาให้เลือกนะคะ สมมุตินะคะ ก็คือ true false นะคะ ก็คือประโยคที่อาจารย์ถามไปนะคะ เป็นถูกหรือผิดนะคะ ก็ให้อาจารย์ใส่ค่าคำตอบนะคะ ว่ามันเป็นถูกหรือผิดเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็บันทึกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ในส่วนของ true false นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็นให้เลือกนะคะ ว่าถูกหรือผิดนะคะ ตามค่าที่อาจารย์ตั้งว่าสักครู่นี้นะคะ ในส่วนของ true false นะคะ แบบนี้ก็คือสร้างข้อสอบมาแล้วก็กำหนดว่าข้อนั้นมันถูกหรือผิดนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มาให้นะคะ อาจารย์ใส่ชื่อคำถามนะคะ ใส่ค่าคะแนนนะคะ ใส่คำตอบที่ถูกนะคะ ว่าข้อนั้นถูกหรือผิดนะคะ แล้วเขาก็จะแสดงตัวอย่างมามี true มี false ให้อาจารย์เลือก ให้เด็กเขาเลือกนะคะ อันนี้คือ true false เช่นเดียวกันพออาจารย์สร้างเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ บันทึกนะคะ เพื่อเก็บนะคะ แล้วก็เก็บการแก้ไขต่างๆนะคะ ถัดไปนะคะ matching นะคะ matching นะคะ ก็เลือกคำถามประเภท matching ขึ้นมานะคะ คำถามประเภท matching นะคะ ก็โจทย์ก็น่าจะเป็นประมาณ จงเลือกคำตอบ ที่สัมพันธ์กันนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ matching ก็อาจารย์ก็ใส่ค่าคะแนนเหมือนเดิมนะคะ ถ้าอาจารย์มีหลายข้ออาจารย์ก็อาจจะเพิ่มค่าคะแนนตรงนี้นะคะ สมมุติ3ข้อ3คะแนนนะคะ ลักษณะที่ให้ใส่นะคะ ก็คือจะมีคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ แบบนี้นะคะ HTTPS นะคะสำหรับ matching นะคะก็คือจะมีให้เลือกตอบนะคะ การใส่โจทย์นะคะหรือว่าข้อคำถามนะคะก็คือจะมีคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ จะมีกี่ข้อก็ได้แล้วแต่นะคะอาจารย์หรือว่าจะเพิ่มเติมไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็บันทึกนะคะ ที่ลืมใส่ชื่อคำถาม นะคะ ลักษณะของตัวอย่างที่เป็น matching นะคะ matching จะเป็นแบบนี้นะคะก็คือจะมีชื่อคำถามแล้วก็มี drop down ให้เลือก นะคะ อันนี้คือลักษณะที่เป็นตัว matching นะคะ ก็คือจะเอาทุก choice นะคะทุกคำตอบนะคะมาเพื่อให้เลือกในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าอาจารย์อยากจะมี choice หลอกนะคะในลักษณะกรณีที่จะมี drop down ให้เลือก choice หลอกๆนะคะในข้อคำถามที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือไม่ต้องใส่คำถามใส่แต่ choice นะคะ ก็มีใส่แต่ choice แบบนี้นะคะ มันก็จะมี choice เพิ่มเข้ามาให้นะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าอาจารย์ต้องการที่จะมีตัว choice หลอกหรือว่า choice เพิ่มเติมจากข้อคำถามนะคะก็คือข้อคำถามเราใส่มาแค่3คำถามนะคะแต่ว่าถ้าต้องการที่มี choice มากกว่านั้นก็สามารถใส่หลอกลงไปได้โดยในการเพิ่มข้ออื่นๆนะคะข้อคำถามอาจารย์ก็ไม่ต้องใส่แค่ตัวคำตอบขึ้นมานะคะในลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวระบบเขาจะจับแมทคู่กันเองนะคะแต่อย่างอันนี้ไม่มีก็คือจะไม่ได้ก็ผิดนั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวช้อยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้อาจารย์ในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือในลักษณะที่เป็นตัว matching นะคะ ก็คือมีโจทย์กับมีคำตอบนะคะ มาให้อาจารย์ให้นิสิตเขาเลือกตอบนะคะ นี่เรียกว่า matching นะคะ คำถาม
ผมอยากจะดูแสดงตัวอย่างได้ไหมครับว่าสิ่งที่มันจะปรากฏให้นิสิตเขาได้เห็นเวลาเขาทำเนี่ยหน้าตาของไอ้ true false กับไอ้ตัว matching นี่มันเป็นยังไงครับแสดงให้ดูตั้งนิดได้ไหมครับ
ก็ต้องไปเลือกในส่วนของ คำถามเพิ่มเข้าไปในแบบทดสอบนะคะ ไม่มีแรนดอม ตัวที่เป็น true false นะคะ ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เด็กนะคะ ก็ตามตัวอย่างที่เรา สร้างเมื่อสักครู่นี้ค่ะอาจารย์ ส่วน matching นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็น drop down ให้เด็กเลือก นะคะ อันนี้คือเมื่อกี้ที่เราดูตัวอย่าง นะคะ ก็จะเห็น ตามนั้นแหละนะคะ ขึ้นอยู่กับว่ามันถูกดึงมาที่ข้อไหนนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ matching นะคะ ถ้า true false ก็ขึ้นมาเป็นคล้ายๆ multiple choice แต่มีแค่ true false นะคะ อันนี้ true false มีให้เลือกแค่ true false นะคะ มีอาจารย์ถามมาเรื่องกำหนดตัวอักษรที่เป็น essay ตอนนี้กำหนดไม่ได้ค่ะอาจารย์ แต่ว่ามีอาจารย์หลายท่านถามมาเรากำลังดูอยู่ว่ามันมี plugin อะไรที่มาช่วยอาจารย์ไหมนะคะ แต่ว่าในเบื้องต้นตอนนี้ไม่ได้นะคะ ค่ะ ถ้าอาจารย์ถามเรื่องอ๋อเวลา อันนี้ยังไม่เคยลองนะคะอาจารย์ในกรณีที่ BIOS เครื่องเด็ก ทำให้เวลาไม่ตรงกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมคะ เวลาที่เราอ้างอิงมันจะเป็นเวลาอ้างอิงของตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์อะค่ะอาจารย์จะไม่ใช่เวลาที่จากเครื่องเด็กคือหนูยังไม่เคยลองนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยว test ตรงนี้ให้อีกทีหนึ่ง มันจะเป็นเครื่องของเซิร์ฟเวอร์ที่เราตั้งนะคะอาจารย์ สำหรับข้อสอบที่เป็นรูปภาพนะคะ ที่เป็นคำถามทุกข้อควรอัปโหลดด้วยนามสกุลใด นะคะ จริงๆใช้ได้ทั้ง JPEG ทั้ง PNG นะคะอาจารย์ และก็ขนาดเอาจริงแต่ละภาพหนูไม่แน่ใจว่าภาพของอาจารย์ใหญ่แค่ไหนนะคะ จริงๆแล้วอยู่ที่ตัวขนาดของรูปภาพอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าในลักษณะของการอัปโหลดไปก็คือให้ขนาดมันเล็กที่สุดนะคะ ในลักษณะของประมาณแค่หลัก K สักประมาณ 100K อะไรเงี้ยอย่าเอาถึงหลักเมกนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อเน็ตเด็ก ก็คือยิ่งถ้าอาจารย์ใส่ภาพที่เป็นเต็มเต็มเข้าไปแบบ3เมก4เมกเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เวลานั้นเขาก็จะโหลดอินเทอร์เน็ตเข้าไปด้วยนะคะ เอาเต็มที่ก็คือไม่เกินภาพหนึ่งอ่ะไม่ควรเกิน 200K นะคะ ในส่วนของการอัปโหลดภาพเข้าไป ไม่ทราบว่ามีคำถามอื่นๆไหมนะคะ แล้วก็รบกวน
ผมถามต่ออีกนิดนึงได้ไหมครับตัวที
ค่ะ
เวลาเราตั้งให้การสอบเนี่ยมัน active ตอนว่า 10 โมงถึงเที่ยงเนี่ย ผมปรับเปลี่ยนได้ใช่ไหมทั่ววันนี้ผมนัดไว้ถ้าเกิดเลื่อนทำไม่ได้ ก็ขอนัดเปลี่ยนเวลาก็สามารถ set up ตรงนี้ใหม่ได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ค่ะอาจารย์ก็ใช่ค่ะอาจารย์ก็ปรับแก้ได้ตลอดค่ะ ก็คือมันก็จะ active ตามเวลาที่อาจารย์กำหนดเลย สมมติอาจารย์เลื่อนเป็นบ่ายก็บ่ายโมงมันก็จะ active ให้ เด็กที่เข้าไปก่อนหน้านั้น ระบบก็จะบอกว่ายังไม่ถึงเวลาทำข้อสอบนะคะ จะทำข้อสอบได้อีกทีเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีแจ้งเตือนจากระบบอยู่นะคะ
ขอบคุณครับ
นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ทุกท่านนะคะ ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันคงมีประโยชน์ให้อาจารย์นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนการสอบปลายภาคได้นะคะ แล้วก็ในโอกาสต่อไปคงมีโอกาสได้มาพบกันอีก ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในกิจกรรมของสำนักคอมพิวเตอร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ